อืมแล้วไงต่อ แล้วไงต่อทางนี้อุ๊ยจุ๊บ โอเค กระโดดมา โอ้โอ้โอ้อืม โอเคน่าจะได้นะ ฮ่า โอ้โหเพื่อนแม่งไม่ช่วยอะไรกูเลยนะเนี่ยอะ อะอะ อืม โอ้โอวิ่งผ่านมาได้ด้วยแหละ โอ้ โอ้ ให้ตายเถอะครับ ให้ตายเถอะครับลาก่อนครับ <laughs> เตียนบ้าน นี่ไงล่ะลงมากู อือหือเก็บตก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 พวกไก่ก่อนบังอาจมาบุกบ้านกูเหรอฮะฮะอ่ะโอ้ยดีนะยังไม่ล่วงแม่ให้ตายเถอะมันรอใช้ไฟบอลค่ะอ่ะ อ๋อมีคนฆ่าตัวตาย <laughs> มีคนฆ่าตัวตายด้วยว่ะโอ้โหแม่งเอ้ยช่างโหดร้ายซะเหลือเกินอืมดักควายสักหนึ่งช็อตไม่ไงล่ะอืมไฟบอลหนึ่งอันเสียควาว่ะเสียควาเว้ยเสียควา เสียควา โอ้โอเสียควาพี่ตามาหาแล้วนะน้อง โอ้โอ้โอ้ ยอืมโอเคน้ำเงิน น้ำเงินอยู่นี่สองตัวโอเคขอบคุณมากกูไปบ้านมึงก่อนละกันนะ อย่าเพิ่งตายนะมึงกูไม่อนุญาตให้มึงตายเข้าใจไหมน้ำเงินตกโลกโอ้โหให้ตายเถอะครับโอ้โห เอาควาพังยังวะยังไม่พังเลยเอาควาแม่งยังไม่พังให้ตายเถอะ เออมีสีอควาสีบลูสีเลสถ้าสมัยสีเลสมันไม่บุกเลยวะ ทำไมสีเลสมันเงียบจังวะ นะ โอ้โหสีอควา ทำไมสีควาเป็นแบบวะอ๋อสีควากลับบ้านอ๋อไม่รู้เอาเอาเพื่อนกูเอาเลย เพื่อนกูตายอ๋อ ไปแดกสักหน่อยมาล่ะ ไม่ล่ะไปแดกสักอันไป ว้าว อืมร่วง อืมเอาความาบ้านแล้วว่ะ เรียบร้อยล่วงโอ้โอเอาความาบ้านอีกแล้วว่ะแม่งบุกกูอย่างเดียวเลย โอเคแม่งบุกมาเยอะแล้วชิบหายแล้วใช้แผน B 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 กูก็คืออย่างนี้เลย อืมโดนแน่มึง อ้อ โอ้โอ อู้โจโอ้โหสองร้อยคิวอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้โอ ว้าว ว้าว โอ้โอ้โอ้เสียความแตกแล้ว <laughs> เอาแม่งหนีจากบ้านแล้ววะเอาโอ้ โอ้สีแดงนึกว่าจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาอีกแล้วล่ะนี่ขอเดินผ่านหน่อยนะ อืม เฮ้ยมันเห็นกูปะวะ มันเห็นกูปะวะ เฮ้ย ไปแล้ว โอ้เอากูตายเฮ้ยทำไมทุกสีมันช่างพังยากพังเย็นอย่างนี้วันนี้ เฮ้ยอยากพังทุกทุกสีเลยมาพังสีแดงเว้ยสีแดงใกล้บ้านกูสุดแล้วอืมแจ้วเลยครับ โอ้ยทำไมแมตช์นี้มันชักยากเย็นซะเหลือเกินวันนี้แม่งโอ้ เออผมว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเสียเวลาแล้วบ้านอาจจะพังได้เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องฟาร์มของตรงกลางแล้วก็เอาไปแลกอะไรวะ เอ้าสีน้ำเงินแตกเอ้าสีแดงแตกแล้วแล้วก็เอายาล่องหนโอเคอืม เฮ้ยเดี๋ยวน้ำเงินไปไหนหมดวะ อ๋อเพื่อนบอกว่าเบสเตียงเราพังแล้วเพื่อนโอเค เตียงเราพังเตียงมันก็พังวะเพื่อนนะ มาเข้ามา เข้ามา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 มานี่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 โอ้โอ้แตกเรียบร้อย Where is he อยู่ไหนเอออยู่ไหนอีกตัวหนึ่งฮะอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งต้องเอาเอเมอรัลไปหาพวกมันวะหาไม่ได้เนี่ย Where are you อ่าโอเคโอเคเห็นแล้วเพื่อนบอกว่าเห็นแล้วเลยเดี๋ยวหาก่อน Where is he อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ บายบาย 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 <laughs> วู้ชนะอีกแล้ว